สวัสดีครับ ผมชื่อนาวาครับ
วันนี้นาวาจะมาทำอะไรครับ
วิทยาศาสตร์
อะไรครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่อง
ไข่อะไร
ไข่อะไรครับ
ไข่ลอยกับไข่จม
โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นาวาเอาน้ำเปล่าแก้วนี้ ใส่เข้าไปตรงที่น้ำเปล่าก่อน
ใส่
ใส่ไปที่น้ำเปล่า
เอาน้ำ
น้ำเปล่า น้ำเปล่าครับ ใส่ไปตรงที่แก้วน้ำเปล่าก่อน โอเค ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยครับ
ใส่ทั้งหมดเลย แล้วก็อีกแก้วหนึ่ง
ต่อไป
น้ำ
น้ำเกลือ
เปล่า
ใส่เข้าไปตรงที่น้ำเกลือนะครับ ให้ลูกเอาน้ำเปล่าใส่เข้าไปตรงที่น้ำเกลือ
ทีนี้ใส่เกลือ
เสร็จแล้ว แม่จะให้นาวาเอาเกลือใส่เข้าไปด้วย คราวนี้ เกลือเนี่ยนาวาใส่เข้าไปในแก้วน้ำเกลือนี้นะครับ
ใส่หมดเลย
ใส่ให้หมดเลย แล้วก็เอาหลอดที่ตั้งอยู่ข้างหน้านั้นมาคนครับ คนในแก้วน้ำเกลือ คนให้เกลือมันละลายในแก้ว
ห้ามจับนะ ห้ามจับ ไข่อะเดี๋ยวค่อยเอาไป อย่างเงี้ย มันเป็น อันนี้มันเป็นน้ำเปล่าเลย
น้ำเกลือลูก อันนี้เป็นน้ำเกลือแล้วเพราะลูกเอาเกลือใส่เข้าไป
รัฐมาเล่นวิทยาศาสตร์กัน
ต่อไป อ่ะ เสร็จแล้ว ให้นาวาเอาไข่นี้นะครับ ใส่ในแก้วน้ำเปล่าก่อน แก้วน้ำเปล่า ไข่เป็นไงครับ ไข่มันเป็นยังไงครับ
มันจม
ไข่จมใช่ไหมครับ น้ำเปล่าไข่จม โอเค ต่อไป เอาไข่ฟองหนึ่งใส่เข้าไปในน้ำเกลือ
ไม่จม
ไข่อีกอันนึงเป็นไงครับ
ไม่จม
ไข่
ทำอะไร
ลอย
ลอยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ไข่จม
โอเค โอเค เก่งมากครับ เอาสวัสดีครับ คุณครูก่อน
สวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย